ครับพบกับชิดปักแปรนะครับผมก็ นะครับผมบรรยากาศตอน เที่ยงตรง นะครับผม มาดูเขานอนเวรครับแต่ละคนนอนเวรกันที่ไหนนะครับผม พวกเจ้าทำอะไรกันครับผม
ว่าเป็นไรไอ้โจ้
อืม
โคตรเบิงบักหลายนึง
โอ
ส่อง้โจ
เท่าไรล่ะเฮ้ย
มันบ่มีคนอ่านเนาะ มีคนอ่านเขาเจ้าก็เบิ่งดูดีอยู่
600
โอ้
มาจากไหนครับ
ทางไหน อันนี้ใครครับผม
โจ้กกอก
โจ้กกอก
ไทยลาว
นั่งครับแน่
โจกกูกอกเปลี่ยนแล้วเด้อโจจะประดงเด้อ
นั่งครับแน่ นั่งครับแน่
โจรบ่แบก
โน่
พนันเนาะ
พอจะโมงมาขึ้นนี่ ดำพอจะโมงขึ้นนี่
ฮะ เที่ยงคืน43
เป็นไงอัน ขับรถมั่นบ่
ข่อยบ่ได้ครับ รับข่อยมีโซเฟอร์ส่วนตัว
อ๋อ
โซเฟอร์คนนั้นเป็นใครครับ นะบ่าวนุ
เอาแล้วกัปตันไปไทยละบัด
มาจอดนอนอยู่นี่มาจอดนอนอยู่ดงมาไฟ
ฮะ
จำมันนอนอยู่เกิน
กัปตัน
ก็ตันเมื่อคนก่อน เมื่อปล่อยน้ำมาสั่น
อ๋อ
เมื่อเปลงน้ำนา
โอ้แล้วผู้ใดขับมาบัดนี้ ลุงพันธุ์บ่
ลุงพันกับเมื่อค่าย
เอาแล้วผู้ใดขับมาบัดนี้
รถหยัง
รถกระบะลุง
เอากับลุงพัน
โอ้
ลุงพันเอาเมื่อค่าย
โอ้ แล้วโตมากับไผบัดนี้ลุงพันธุ์เมื่อใคร
มาก็เอาพ้น
ฮะ
มาก็เอาพ้น
โอ้
อันถามนี่ บ่ฮู้อีหลีบ่หรือถามเป็นยิบ
บ่ฮู้อีหลี
<laughs> จะมาหอยทุ่ม
เจ้าบ่ได้ไปนำกันเด้เมื่อวาน
เมื่อคืนได้มาฮอดหาทุ่มมาฮอดกกอก
บู๊ไปแวะใส่มา
เมื่อคืนข่อยมาฮอดตีสอง
ไปกินหมูกระทะมา
แล้วก็ยังมายามเช้า
กะนั่นน่ะก็เห็นอันนั้นนะเห็นพวกตัวอยู่ปั๊มเขาวงพอดีเขาก็เลยปั๊มเขาวงมาก็มีร้านหมูกระทะเขาก็นั่งกินหมูกระทะฉัน
อืม
แล้ว มานี่มาจำปาดงมากับไผเอารถกระบะมาคันเดียวบ่ คือบ่เห็นรถ
ลุงเพิ่นขี่รถตู้มาลุงพันธุ์นะครับรถกระบะแต่ว่าลุงพันธุ์เมื่อโคกสีก่อนเมื่อค่าย
โอ้
เมื่อเติมแก๊ส
โอ้เติมแก๊ส
แล้วก็สิขี่มามือนี่ล่ะจักสิออกมายามใด
รถลุงฮะ
แม่นรถกระบะอยู่นำลุงพันธุ์ตอนนี้น่ะ
โอ้นึกว่าตัวเอารถกระบะมา
บ่ ถอยรถกระบะมาลุงพันธุ์สิไปจังได
<laughs>
นี่เอามอไซค์นี่ไป ไปซื้อไฟ
ฮ้อนเดี๋ยวพี่มันก็มาแล้วมันฮ้อน
พี่ไปซื้อไฟ
มันสิแหละ
โอ้
จะไปซื้อหยัง
มันบ่ทันแล้ว
โอ้
เว้าแต่ข่อยก็สิซ้ำข่อยแล้วเด้อเจ้าน่ะ
ปูนมันสองสีซื่อสองสีซื่อ
สิซ้ำข่อยเด้อเจ้าน่ะ เขาจะเว้าอยู่คาข่อยนี่คาแทนข่อยอีก
<laughs> แม่นแล้วส่งยีนเนาะ
<laughs> ใจจะส่งขายาวมา เขาจะว่าโอ้ยคอยหื่นขายส่งข่อยไปโลกามาหนู
แนวอื่นบ่ถือแดดคือดำซั่น
ขาขาวก็หน้าแล้ว
ง่ายแนวอื่นบ่ถือแดดคือดำ
เนาะแปลกอยู่เลยเนาะ
เออ สิว่าจังได
มันออกมาหายใจดี
สิว่าไข่หำบ่
บ
หัวนม่นี่หัวนมใช่ไหม
ตาตุ่มหัวนม
แต่ตุ้มกับแมน
อะไรคิดอะไรเดี๋ยวนี้
ไข่หำว่าซั่นเถาะโอ้ยโอ้เอ้ย
มาสร้างว่า
เออหำละ
เออหำบ่
หำกะหำ
หำบ่โอ้
บ่ครับ
หำบ่
บ่
หำกะหำ
ใส่มันดำอีหลีบ่
บ่ อ๋อลาเป้งแล้วเนี่ย
บ่มีอันเว้าแล้ววันนี้
อืม
หำกะหำท่าน
อืมหำก็หำเนาะ
หำมาละ
เออ
ไปว่าบ่หัวนมดำมันบ่แม่น
แม่นน่ะเนี่ย
เออ
แจ้งอีก
มาก่อน
เว้าว่าหัวนมมันบ่สุภาพมันบ่อันสุภาพ
เขาเอิ้นว่าหยัง
เออเว้าว่าหำหำมันน่ารักเด้ บักหำน้อยอิหยังอะนะ
แม่นบ่ มันบ่น้อยแล้วเด้อรุ่นนี้
โอ้เฉพาะเจ้าเอิ้นเจ้าเจ้า
พะไงเฮ็ดหยังพะไง นอนเล่นหำ
นอนลิ้นหำ
สิบอกว่าหำนอนเล่นก็บ่ได้ติ
นอนเล่นหำ
แนวเล่นเนาะพะไงเนาะ
ฟังนิทานกล่อมก็เป็นแต่หัวเด้เนาะ เล่นหน่อยกับหลวงพ่อ ก็บัดนี้หน่อยอายุบ่น้อยเด้อน่ะ
โอ้ 40
โอ้ย 30 40แล้วมั้ง
30 กว่า สิเข้า 40
40แล้วมั้งตอนนี้ ตำนาน ตอนแรกคิดว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ
บ่ที่แรกนึกว่าเป็นเรื่องจริงที่แรกว่าเป็นพระกันเล่นอีหลีที่แรกกันน่ะ
อืม
บัดไปเบิ่งประวัติมาเอ้าบ่แม่นตัวนี่แม่ว่า
ต้นไม้ต้นนี้คืองามแต่ว่า
เป็นแม่ใหญ่เหรอเนาะ
เป็นเน้นเป็นผู้ชายน้อยๆ คือทอมนี่เนาะ
บ่แม่นผู้หญิงเพิ่นเป็นผู้หญิงเนี่ย
บ่แม่น
อันไหน
อันนี้น้อยนะ
เน้นหน่อยบ่แม่นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ขออันหนึ่งเด้อ
ผู้ชายบ่
ซื่นซื่อหยังก็ว่าซื่น
หนู
เป็นผู้ชาย
เอาฝากไว้ให้ลุงพร้อม
โอ้ย
มันสิเบิดเอาไป
เอาไปไว้หั่นแหละ
แช่เย็นไว้บ่
เออ
ตัวเย็นไว้ก็มืดตัวเย็นไว้
แช่เย็นไว้เนาะมันยังแซ่บ
มัดรวมกันไปเลยเด้อ
ก็มืด
บ่สิบอกเขาไว้
บอกเขานำแน่เด้อ เป็นเขามารอบไปแล้ว
เป็นไงอยู่นี่
อะไรครับ
เป็นไงอยู่นี่
ฮ้อนครับ
ฮ้อนอาบน้ำอาบท่าทางไหนอาบน้ำ
แม่น ไปอาบบ้านยายฮันนี่ครับ
มื้อนี้คือบ่มีรถไอศกรีมมาเนาะว่ะ
อ๋อ คือบ่โตนซา
ซุมซ้ำแอซิดอยู่นี่ว่ะ
โอ้ยแผลยังบ่เซาอยู่นี่
เอาเป็นแผลอีกแล้วบ่
แม่นครับเป็นรูเลย
เอามันเศร้าวะนี่แห้งแล้วเด้อนี่
บ่เซาครับเป็นมันเริ่มเป็นรูเข้าไป
นั่นละ
มันมีเจาะ
อืม
แม่น
เจ้า
อย่าให้แมงมีเจาะ
มันเป็น วงกลมแล้วมีรูนะเออเป็นแบบพี่ชัยแหละ
นั่นละอันนี้เริ่มแห้งแล้วนี่
อืม
เริ่มแห้งเกล็ดมันรู้แล้ว
ของเจ้าก็เริ่มแห้งแล้วนะ
แอซิดบ่นั่นแกไหมนี่ข้างหลังก็เริ่มแห้งแล้ว
ของผม ผมยังบ่แห้งเลยเนี่ย
เจ้าเฮ็ดจั่งใดค่อยเซา ฮะ เจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดค่อยเซา
นะ
เจ้าเฮ็ดจั่งใดค่อยเซา
กินยา
กินยา
แก้อักเสบห้วย
ผมบ่ได้กินยา
อ๋อ
3 ยา 4 ยาคุณไอ้แน่แอซิดแน่แอดมินแน่
ยาแก้อักเสบโห้ย
ผมยังบ่กินยาอยู่นี่ของผม
แต่ว่าป้องกันแต่แมงบีเท่านั้นล่ะอย่าให้แมงบีตอม
อย่าให้แมงวีมันตอม
แม่นอย่าให้แมงบีตอมเท่านั้น
ถ้าแมงวีตอมบ่เซาจักเทื่อ
แม่นมันติดเชื้อ
อืม
นี่ใส่ขายาวแล้วใส่ขาสั้นเหรอ
เบิ่งอยู่บ่เป็นรูเลย
แต่กี้ข้อยก็ใส่ขาสั้นแม่นบ่ข้อยบ่ใส่ขา
เออ นั่นล่ะ
ใส่ขายาวกันแล้วบัด
<laughs> เออ แมงวีมันตอม
ส่งทหารเขาว่าสิใส่ก็เสียดายเว้ยของใหม่ไหม เก็บไป สิใส่อยู่
จะไปเบิ่งบ่ครับ
สิใส่ไม่ให้ง่ายก็เสียดายเว้ย
โอ้ยนี่นะครับผมท่านมาเว้นนะครับ มีแต่คน
มีแห้งกันเนาะมีแต่ผู้มีเมียเดินทางก็ได้
<sighs> เออ ก็ เอาบอกต่อบอกต่อ
ว่าหยังล่ะ
อีก 2 นาที
มื้อแลงเฮ็ดหยังครับมื้อแลง
มื้อแลงก็ ป้าเพิ่นก็แจ้งมานะครับเนาะป้าเพิ่นแจ้งมาว่าเตรียมหมูกระทะไว้ไปติดต่อหมูกระทะ
อ๋อ อืม
นะครับให้พอดีกับ YouTube เดี๋ยวกินให้อิ่ม
อืม
เป็นงานวันเกิดตาซ่านก็เตรียมไว้ประมาณคำนวณเบิ่งว่าซั่นจักคนคนละจัก
อืม อืม อืม
ชุดหนึ่งจักต่อจักคน
อืม
ก็คร่าวๆประมาณ10ชุดนะครับ7 ชุดนั่นแหละแต่ว่าเผื่อไว้อีก3เป็น10
อืม อืม
เผื่อไว้นะครับเนาะก็สิได้ออกไปติดต่อให้เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
หารถอยู่ครับขี่มอเตอร์ไซค์บ่ได้มันร้อน
เอาคือบ่ขี่ไปคันนั้นน่ะ
ขนาดโอ้ยมันสิแดด
เออมื้อแลงนี่มื้อแลงจักโมงเอามื้อแลงจักโมงเอา
ก็ประมาณ5-6 โมงแลงก็กินได้แล้วซับโอ้ยลูกพี่เอ้ย
อ๋อ
เงือดหลายเด้
กินยัง
กินหมูกระทะ
กินเฮ็ดหยังบ่เคยกินบ่
บ่เคยกิน
ข้อยก็บ่เคยกิน
มื้อแลงจักโมงหนุมื้อแลง
ฮะ
มื้อแลงจักโมง
อันแรงๆมันก็ประมาณ5 โมงไปมันก็เริ่มแลงแล้ว
อืม
เอา4 โมงบ่แลงบ่
บ่อันนั้นมันบ่าย
ยังบ่แลง
บ่าย 4 โมง
4 โมงบ่าย5 โมง
มันเขาเจ้าก็ว่า4 โมงแลงนี่เขาเจ้าบ่ได้ว่าบ่าย 4 โมงนี่
อ๋อตามนาฬิกามาตรฐานโลกแล้วเนาะ6 โมงคือ6 โมงแลงคือ6 โมงเย็น
เออก็ 4 โมงแลง4
บ่าย
โมงเย็น
ข้อยลืม
เฮ้ยว่า
บ่ข้อยลืม
ลืมหยัง
วันนี้มา4 โมงแลงอะล่ะข้อยลืม ก็ลัดไป5
<laughs>
โมงแลง
เออลัดไปหาโมงแลงจ่อยติ
ผมขอโทษครับผมผิด
เออบ่าย 3บ่าย 3 4 โมงแลงซั่นตัวเขาเจ้าก็เริ่มมันแลงยามมื้อแลงตอนไหนก็ยามมื้อแลงก็ตอน4 โมงแลง
อืม
มันเริ่มแล้วก็แสดงว่าเริ่มกินได้เด้ฮะ
มันก็ยังฮ้อนอยู่เลยลูกพี่มันมีฮ่ม
เออ
มันว่าสิให้กินหม้องหั้นน่ะมันบ่มีฮ่มแหล้ว
นี่เด้ห่มใหม่นี่เด้
บ่สิให้กินหม้องพู้นแหล้ว
อ๋อ
ใกล้ๆเรือนตาซ่านแหน่
ปะเฮา
อันนี้เพิ่นอยากเอาข้างเรือนตาซ่านพู้นแหล้ว
อันนี้ปะ ตัวน้ำสาปะไหม
เอาแม่
ในขณะที่รอ
ข้อยละอด
โตน้ำสระ
ตัวน้ำสาปะครับปะ
ข้อยละอดแล้วอดอีกอยู่มื้อใดก็คันแข้ว
เออเอออยากตัวนี้หลี
อยากแล่นมาละโดดตุ้มลง
เออโอเค
อยากเฮ็ดจั่ง
จักบาท
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวดูหนุ่มๆโตนน้ำสา
ซี้แหมโนะ เฮ็ด ทาง ตรงอยู่นี่บ่จักหน่อยแหม
บ่แล้วแล่น